Sound resumed.
เออ
เออเนี่ยกาวเด็ดทัวร์ลอง search ดิ
มันคือเกมอะไรวะ
Steam อ่ะ มันประจนภัยอะดิ อันโดนมา search ดูก่อนดิผมหาเพื่อนเล่นเนี่ยแม่งคนรู้จักแม่งเล่นแต่ FiveM ไอ้เหี้ย
มาเนี่ยมึงเจอคนละกูเนี่ยแหละ
อ่ะพี่ลองพี่ลองพี่ลอง
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยนะ
พี่ search พี่ลองดูก่อนดูก่อนว่าอยากเล่นไหมลองดูก่อน
คืออะไรวะ
มดประจนภัย
มดผจญภัย
มันหนุกนะพี่เอาจริงๆอ่ะ
แล้วไม่ได้ด้วยกันได้เหรอ
เล่นได้กี่คนวะสามหรือไม่รู้ว่ามันยังไม่ได้ศึกษา
คือมึงให้กูไปเป็นมดเหรอ
เออเราแปลงร่างเป็นมดเอ้ยเป็นคนตัวเล็กแต่ไปอยู่เหมือนเราย่อส่วนไปอยู่ในอาณาจักรมดอะ ผมรู้แค่นี้แหละพี่
แล้วมึงซื้อมึงซื้อก่อนเดี๋ยว
ไม่พี่คุยกันก่อน ไอ้ซื้อซื้อได้อยู่แล้ว
ก็จะ เออก็รู้ซื้อได้หมายถึงว่าเนี่ยมึงซื้อก่อนเดี๋ยวมึงจะเล่นอ่ะ
อ่ะพี่ไม่พี่พี่ซื้อก่อนดิผมซื้อตามได้
อ้าวเป็นคนชวนกูเล่นให้กูซื้อก่อนมึงเป็นคนยังไงวะไอ้เฟิร์ส
ไม่เอ้าก็อ่ะถ้าพี่ซื้อผมซื้ออยู่แล้วผมไม่โกหกอยู่แล้ว
ก็ใช่ก็ถ้ามึงซื้อกูถ้ามึงถ้ามึงซื้อกูซื้ออยู่แล้ว
ไม่พี่บิดบ่อยกว่า ไม่พี่บิดบ่อยกว่าหา
ปิดอะไรกูปิดอะไรมึงกูไม่ปิดอะไรมึง
อ่ะจะเอาเต็มตี้ก่อนไหมหาอีกสองก่อนไหม
มันมันเล่นมันเล่นกี่คนก็ได้หมดอ่ะมา
ไอ้สองมันก็ไหว
แป๊บนึงเดี๋ยวกูลองเกมนี้ก่อน มึงหามาเลยกูพร้อม
เกมหินนะนะ
ไม่รู้คนดูมันบอกให้เล่นอ่ะ
โอ้พี่ไอ้เหี้ยผมเลยเข้าไปลองแล้ว
มันเป็นไงวะ
โอ้โหมึงนั่งไปเถอะ เหมือนเปิดทิ้งไว้อะแล้วแม่งก็แปลงร่างเป็นหินนะไอ้เหี้ยแล้วก็รอนั่นน่ะไอ้สัตว์รอผ่านล้านปีแสนเหี้ยเลย
Event Mode กับ Descent Mode เลือกอันไหน
ที่จะไปเล่นทำเหี้ยอะไรในเกมหินนะโอ้
เอากูอยากรู้มันโหมดไหนอะ Event Mode Descent Mode
อย่าเล่นเลย
ลองดูก่อนแล้วกัน
มันก็แค่เป็นหินน่ะ มันไม่มีเหี้ยอะไรมากกว่านั้นเลย
แต่กูอยากรู้ก็มันไม่งั้นมันคงไม่เสียหกสิบเก้าบาทหรอกกูอยากรู้มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น
ก็เป็นหินไงหกสิบเก้าบาทเป็นหินไง
ไหนวะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะไปเป็นหินนะเอา มึงเป็นหินเดียวน่ะ
ยินดีต้อนรับ
เออแล้วรอโตไอ้เหี้ยนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละมึงก็อยู่อย่างนั้นแหละพี่รอโต อืมเชื่อกูยัง
ขยับอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เอ้าทำเหี้ยเป็นหินหินเหี้ยเดินได้เอ้า หินบ้านใครเดินได้ อะดิเอา อะดิ
แค่นี้เหรอเกมมีแค่นี้เกมไม่มีอะไรเกมมีแค่นี้เลยเหรอ
เออเอาเอาดิอ่ะน่ะ
หกสิบเก้าบาท
แล้วรอโตไง อ่ะ
เฮ้ยมีซาวมาแล้วไอ้เฟิร์ส
เออเดี๋ยวรอมันก็จะไอ้นี่ไงแบบมีฝนมีฟ้ามีนู่นนี่นั่นไง มีฟันเถอะวะพี่เชื่อผมดิ
ไม่กูอยากรู้
พี่อยากรู้อะไรมันเล่นคนเดียวนะมันก็แบบว่าเนี่ยอ่าน แล้วก็รอ
ป่วยหกสิบเก้าบาทกูไม่เป็นไรถือว่าแต่ว่าค่าติดแก๊ปแล้วกันเกลียด refund ด้วยยี่วุ่นวายช่างแม่ง มานี่มามึงจะเอาอะไรนะกาวเด็ดเหรอ
กาวเด็ดทู
อ่ะมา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 
ทู พี่กดซื้อผมกดเลย
เออมานี่มามา สองใช่ไหมเก้าเก้าเก้าใช่ไหม
ใช่อันเดียวกันเลยเนี่ย
อ่ะมา
พี่กดผมกดอ่ะเอา
เออนี่ไงมึงเห็นกูเป็นคนยังไงวะมึงเป็นคนชวนแท้ๆ อ้าวแล้วไปไหนต่อวะ
ถือว่าพี่จ่ายผมจ่ายอ่ะ
เออ
มันจ่ายว่ะ
เอามา
อ่ะผมกดซื้อเอา
เฮ้ยชวนพี่สวนชวนพี่สวนด้วยด้วย
ส่วนแกเล่นเหรอวะ
โอ้ยเกมปัญญาอ่อนแกชอบกูจะบอกให้ แกก็ทำฟอร์ม act
นี่ไง
character หน้ายักษ์ไปงั้นแหละยิงเกมปัญญาอ่อนพี่สวนชอบจะตายกูบอกให้
ได้เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอแกกัน ผมโป๊ไปละ <coughs> แกไปหลับเปล่าอ่ะผมซื้อแล้วเนี่ยโหลดเลยนะ
เออกูซื้อแล้วกูเออกูโหลดอยู่เฮ้ยไอ้เฟิร์สกูเริ่มโตละ
<laughs> ก็บอกเลย อ่ะผมโหลดแล้ว
แป๊บนึงเข้าน้ำก่อน
อืมพอดีโหลดเสร็จ สองใครเล่นวะไอ้เหี้ยใครแม่งจะ ซื้อเกมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเล่นเนี่ยกูได้วะ <coughs> ไอ้สัตว์เอ้ย สองคนมันรอดเหรอวะไม่เคยเล่นด้วยงานเนี้ย แล้วไอ้เหี้ยเกมหิน เฮียจอน มันเล่นรี่เปล่า นึงนะ โอ้มันอยู่ในเมือง
จะไม่เป็นไรสองก็สองมาดิ
จะโหลดอยู่เนี่ย ผมโหลดหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแป๊บนึง
เฮ้ยเหมือนหินกูมันใหญ่ก้อนใหญ่ขึ้นว่ะ
พี่พี่รอเป็นโอ้โห
เฮ้ยพูดจริงไอ้เฟิร์สเหมือนหินก้อนกูใหญ่ก้อนหินกูใหญ่ขึ้น
เออ พี่มัน เออมันใหญ่ไงก็ใช่ไงก็เพราะว่ามันต้องรอไง พี่จะอยู่ในเกมเฮี้ยนี่เป็นวันเลยหรือไงสองอาทิตย์ของพี่น่าจะใหญ่เบ้งอะ
แล้วคือถ้าสมมติออกเข้าใหม่มาเป็นไงมันก็จะไอ้นี่ปะ
ไม่รู้ไม่เคยเล่นเคยเห็นรีวิวอยู่แต่ไม่เคยเล่น
มันก็จะเริ่มต้นใหม่ปะ
ไอ้เฮี้ยแค่เห็นรีวิวกูก็ไม่เล่นละ
ใช่ป่ะเขาดูหินเหมือนก้อนมันใหญ่ขึ้นเนาะ ตะคงตะไคร่มันเริ่มกงมาก่อว่ะ ไอ้เฟิร์สกูโหลดเสร็จแล้วไอ้สัตว์มา
ผมเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเชิญยังไง
ไปไปไกลไปไอ้เหี้ยไปหินโอ้ยคือผีหมาไปไปไกลตีนไป
อ่ะผมโหลดเสร็จแล้วอ่ะ
มาไอ้สัตว์มากูมาละมา